M3GAN 2.0 ไอหุ่นยนต์เต้นแหลกกลับมาแล้ว เรามองว่าเป็นการวัดใจนะ วัดใจแบบสุดขั้วเหมือนกันนะ คือจากตัวอย่างเนี่ย มันเปลี่ยนจากเป็นหนังสยองขวัญเป็น action comedy แล้ว
เออ
มันวัดใจตรงที่ว่าจะซื้อใจคนดูได้ไหม เราลองรู้สึกว่าคนดูที่ชอบภาคแรกอารมณ์โทนแบบหนังสยองขวัญนะอาจจะไม่โอเคก็ได้นะ
เออเป็นไปได้เป็นไปได้
แต่สำหรับเราเรารู้สึกเราโอเคตรงที่ว่าไม่เล่นซ้ำเว้ย
เออ สำหรับผมคือธรรมดาโลกไม่จำว่ะ
<laughs> จริงจริง
คืออันนี้ต้องยอมใจไอ้ภาคแรกเราก็รู้สึกว่าแตกต่างก็โอเคนะภาคแรกเรายังคุยกันอยู่เลยว่าโอเคคนอื่นหลอนด้วยวิธีการอย่างอื่นวิญญาณสิงอยู่ในตุ๊กตาบ้างแต่ M3GAN เล่นเรื่องของ AI หุ่นพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะโอเคมันคงมีคนทำประเด็นนี้แต่ว่าการเอามาเล่นในแบบ horror อะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นไซไฟเนาะหุ่นยนต์สังหารอะไรเงี้ยเป็นไซไฟไปอะไรเงี้ยแต่อันนี้เอามาเล่นเป็น horror อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแปลกมากแต่ตอนนี้ผมบอกตรงว่า มันเปลี่ยนไปเลยอ่ะมันไปอีกอย่างหนึ่งเลยแล้ว ยอมใจคนคิดบทด้วยนะและยอมใจค่ายด้วยนะที่คิดว่า ไปทางนี้แล้ว work ไปทางนี้แล้วลองดูอะไรอย่างเงี้ย คือมันกลายเป็นหุ่นยนต์2ตัว มา fight กันเป็นแอคชั่นสุดๆอะไรเงี้ยไม่เหลือเขาความเป็นหนังเขย่าขวัญน่ากลัวอะไรอย่างงี้อยู่เลยอ่ะ ไม่มีนี่มันให้เห็นยันตอนฝึกคาราเต้เลยนะโหลดโปรแกรมคาราเต้ผมพูดอย่างนี้กันคุณผู้ชมเคยได้ยินคำนี้ไหมเขาพูดว่า
จริง
ถ้ากล้าขอก็กล้าให้อันเนี้ยผมใช้เหมือนกันเลยถ้ากล้าทำกูก็กล้าดูอ่ะ
<laughs>
คือคนมันเอาใจมาแลกกันอ่ะเนี่ยคือแบบ
เออ
โอเคถ้าหลายคนจะบอกว่าอะไรก็ไม่รู้ก็ได้นะ แต่บางทีแบบเฮ้ยถ้าทำขนาดเนี้ยจะไม่ดูหน่อยเหรอวะหรือไม่ก็ไม่เปิดใจหน่อยเหรอทำขนาดเนี้ยกล้าทำก็กล้าดูอ่ะ
อย่างภาคแรกอย่างที่พี่บอกภาคแรกมันก็ ฉีกแหวกแนวของความเป็นหนังไซไฟ AI ไปแล้วระดับหนึ่งถึงจะเป็นหนังสยองขวัญก็ตามนะแต่ว่าคอนเซปต์มันก็มีความแตกต่างอะไรเงี้ยซึ่งพอครั้งเนี้ยเรารู้สึกว่า ตอนแรกก็ลังเลเหมือนกันนะไอ้ที่เราเคยได้ยินคอนเซปต์กันมาตั้งแต่ตอนที่มันประกาศสร้างที่บอกว่าคล้ายๆกับว่าปรับให้ตัว M3GAN เนี่ยมาอยู่ฝั่งดีอ่ะ เหมือนพล็อต Terminator อ่ะจากหุ่นผู้ล่ากลายเป็นผู้ปกป้องอีกแล้วอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกเราก็มองว่าอาจจะไม่ได้แปลกใหม่มากแค่เปลี่ยนฝั่งตัวละครอ่ะแต่ตอนนี้พอเห็นตัวอย่างปุ๊บมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนฝั่งตัวละครมันเปลี่ยนโทนไปเลย
เออ
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้คือตัวละครอย่าง M3GAN ยังไม่ค่อยเปลี่ยนนะความแสบสันความบ้าบอของ
เออ
M3GAN ยังอยู่
อืม
ตั้งแต่ว่ามันเอามาใช้ในวิธีอื่นมากกว่า
อืม
ถ้าจะเหลือ element ของความน่ากลัวน่าจะอยู่กับหุ่นตัวใหม่
อ่าอ่าอ่า
ที่ดูเป็นหุ่นสังหารอย่างโหดไปเลยอะไรเงี้ยที่วิธีการฆ่าเลยก็ตามเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับ M3GAN ภาคแรกแต่วิธีการต่อสู้ที่อยู่ฝั่ง M3GAN เองนี่แหละที่จะต้องเปลี่ยนแปลงที่ทำให้โทนหนังมันอาจจะหน้ามือเป็นหลังมืออะไรก็ว่ากันไปนะแต่เรารู้สึกว่าเป็นการวัดใจอะแต่สำหรับเรานะมันซื้อใจเราได้
เออ
<chuckles> ซื้อใจตรงที่ความกล้าอย่างที่พี่บอกมันกล้าทำว่ะ
เออ
มันกล้าเปลี่ยนว่ะอะไรเงี้ย
เออ
คือ M3GAN อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่หนังที่แบบว่าเป็นหนังสยองขวัญเต็มร้อยอยู่แล้วอ่ะมันมีความตลกร้ายอยู่ในตัวมีความเสียดสีอะไรบางอย่างอยู่แล้วอ่ะถ้าคนดูที่ชอบโมเมนต์แบบนั้นอ่ะ สยองขวัญเป็นของแถมอ่ะซึ่งคราวนี้มันก็เลยเหมือนดึงที่มันเคยเป็นกิมมิกอ่ะมาเป็นแกนหลักของภาคใหม่ละกันก็เลยไม่รู้อ่ะสำหรับเราแล้วรู้สึกว่าเอาอยู่เอาอยู่ M3GAN ยังเอาอยู่อยู่ <chuckles>
คือโอเค ผมว่าใช้ตรรกะเนี้ยนำชีวิตอะง่ายขึ้นโลกของการชมภาพยนตร์ของพวกเราก็จะง่ายขึ้นคือผมไม่ได้บอกว่าต้องใช้วิธีการนี้แล้วกันแต่ถ้าคิดอย่างเงี้ยชีวิตง่ายขึ้นแม้กระทั่งหนังจักรวาลนะอันนี้เป็นสัจธรรมของโลกภาพยนตร์เลยคือทำมาหมดแล้วอะหนังจักรวาลอะเขาทำมา 3-4 ภาคอะไรเงี้ยแล้วจะไม่ให้เขาเปลี่ยนหรือทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมหรือจะฉีกไปเดี๋ยวแฟนหนังก็จะบอกว่าเอ้ยไม่ได้ว่ะมันไม่ใช่แบบที่มันเคยเป็น M3GAN ทำลายตัวเองตั้งแต่ตอนนี้บอกใครบอกจะเป็นแบบไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแล้วรู้สึกว่า ใช้ตรรกะนี้นำชีวิตง่ายขึ้น เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ย ตะกี้ยอมรับว่าเห็นแล้วช็อกนะ
<chuckles>
<laughs> สิ่งที่ช็อกที่สุดสำหรับผมก็ M3GAN ฝึกคาราเต้อะสำหรับผมคือเชี่ยนี่มึงอะไรเนี่ยแต่ในมุมนึงถ้าเกิดเราเห็นความเล่นสนุกกับไอเดียของคนทำแล้วกันใช้ตรรกะเนี้ยง่ายขึ้นเลยกล้าทำก็กล้าลองอะถ้าพี่กล้าทำผมก็กล้าลองมาดูซิคือไม่ว่าหนังที่จะตรงตามแบบที่เราคิดหรือไม่ตรงเนี่ย
อืม
ผมว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้น
อืม
ดูซิแบบว่า ทำมาอย่างนี้ ทำก็จะดูลองดูซินางเงือกจะไม่ตรงใช่ไหมขอดูหน่อยดูสิคนแคะถ้าไม่ตรงลองสิกล้าทำก็กล้าดูมาลองดูหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย ใช้หลักเนี้ยอาจจะง่ายขึ้นเดี๋ยวลองดูหน่อยเหมือน M3GAN ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเอาขนาดนี้เนี่ยขอหน่อยลองหน่อยอยากลองดูซิมันเป็นยังไงมันแปลกจริงๆมันแปลกจริงคือไม่ได้บอกว่าชอบด้วยนะเพราะผมก็รู้สึกว่าผมก็ยังภาคแรกเราซื้อนะการเอา
อืม
AI มาเป็นสยอง ไอการที่เอา AI มาเป็นหุ่นยนต์สังหารความน่ากลัวของเทคโนโลยีเนี่ยระทึกขวัญเลยน่ากลัวเลยอะไรเงี้ยเป็นเหมือนผีไปเลยอะไรเงี้ยฆาตกรอะไรเงี้ยผมว่าผมชอบไอเดียนั้นแต่ครั้งนี้โอเคมันยังมีอยู่นะกับตัวไอเดียของตัวภาคแรกที่เอามาใส่ในตัวหุ่นอีกตัวหนึ่งแต่ครั้งนี้มันกลายเป็นว่า M3GAN มันกลายเป็น สายลับไปแล้วหุ่นยนต์สายลับอ่ะ
<chuckles> <chuckles>
ไม่อยากจะเชื่อเลยไม่อยากจะเชื่อ
แต่เรามองว่าเขากำลังเล่นสนุกกับไอเดียนี้นะ เพราะว่าอย่างที่เราเคยคุยกันว่า นอกจาก M3GAN แล้วเนี่ย เขาจะขยายจักรวาลของหุ่นยนต์ AI พวกนี้ด้วยนะ คือมีภาคแรกเป็นหนังสยองขวัญใช่ไหม
อ่า
ภาค2นี่ดูแล้วเป็น action comedy และจะมีขยายจักรวาลภาคแยกเป็นหนัง erotic ด้วย
ที่เราเคยคุยกันมันจะเป็นหุ่นแต่เป็นในเชิงอีโรติก
ใช่ เป็นอาจจะเป็นหนังแบบดราม่าไซโคเข้าไปอีกหน่อยนึง เพื่อเพิ่มเติมเข้าไป
อ่า
ซึ่งเรารู้สึกว่าเหมือนเขาลองดูกับหลายๆแบบอะ ซึ่งถ้าแบบไหนไม่ประสบความสำเร็จก็เปลี่ยนไปเรื่อยอะ erotic ก็ว่าไปเดี๋ยวอาจจะมีดราม่าสักเรื่องอาจจะมีแบบอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมเข้าไป ส่งเสริมให้จักรวาล AI ของเขาแข็งแรงขึ้นมาโดยมีคอนเซปต์เรื่องของหุ่นยนต์พวกนี้แหละเป็นแกนหลักของการเล่าเรื่องอะ ซึ่งถ้าคิดอย่างนั้นน่ะภาค2ของ M3GAN ก็คือการลอง มี horror แล้ว มีโปรเจกต์ที่จะเป็น erotic แล้วแอคชั่นล่ะเป็นยังไง
อืม
ต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยขายความอบอุ่นสักตอนไหมสักภาคไหมเป็นแบบดราม่าชีวิตอะไรเงี้ยหรือสุดท้ายแล้วอาจจะมีโรแมนติกสักเรื่องอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยเอาให้มันทุกแบบอะไรเงี้ยให้มันกล้าลองกล้าคิดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยน่าสนใจเหมือนกันนะ
อ่า อ่า อืมมันมีเรื่องอื่นอีกแล้วกันไอ้ Soulm8te ใช่ไหมน่าจะชื่อเรื่องว่า Soulm8te เออ
ใช่ Soulmate
Soulm8te จริงๆวางไว้ว่าอาจจะปีหน้าหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนอีกทีนึง คือทุนไม่สูงผมพูดงี้หนังพวกนี้ไม่ได้ทุนสูงขนาดนั้น ก็มีอะไรให้ลองก็ลองหมายถึงว่าทางค่ายทางผู้สร้างอะนะมีให้ลองเขาก็อยากลองแหละมีให้ลองอะไม่รู้สิแฟนๆชอบไหมถามผมผม ไม่ได้ชอบแต่ไม่อคติเลย รู้สึกตื่นเต้นด้วยที่มันทำแบบนี้เอาอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเค น่าสนใจน่าสนใจแปลก
นี่แหละที่เราบอกว่าเสี่ยงอ่ะเพราะว่าหลายเรื่องนะหลายแฟรนไชส์นะที่เปลี่ยนและโดนด่ายับในการเปลี่ยนแปลงอ่ะ
ๆเออใช่ใช่
แม้แต่อินเดียนาโจนส์อ่ะภาค2 Temple of Doom เงี้ยคนดูจะรู้สึกแบบโหความสนุกสนานความผจญภัยทำไมกลายมาเป็นหนังน่ากลัวสยองขวัญนั่นก็โดนนะขนาดแบบ
อืมอืม
ปรมาจารย์ขนาดนั้นยังโดนเลยแต่พอเวลาผ่านไปอ่ะ แล้วคนกลับไปดูหนังทั้งชุดอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันคือความหลากหลายมันคือความสร้างสรรค์ซึ่ง M3GAN ก็ต้องรอพิสูจน์ว่าคนดูยังจะยอมรับมันหรือเปล่าเป็นการเสี่ยงโดนด่าและเสี่ยงได้รับคำชมในเวลาเดียวกัน
อืม จริงจริงอีเมแกน
<chuckles> 2.0 ด้วย <chuckles> มาใหม่ <chuckles> อัปเกรดมาแล้ว
<laughs>
<chuckles>
มันก็ต้องอัปเกรดเดี๋ยวมันสู้ไม่ได้มันต้องอัปเกรดหน่อย
อัพไปเยอะเลยครับนี่ อัพไปไกลเลย
เออ